บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
ตอนรู้ได้ไงว่าใช้กี่หยด
บ้านนี้มีเราสองคนเจ้าเหมียวแสนซนเจ้ามังกรโตโตตัวใหญ่ บ้านน้อยชอบผจญภัย จะพบเจอสิ่งใดเราไม่เคยกลัว คิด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 บ้านนี้นักวิทย์ไม่ใช่ใครง่ายๆเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จะให้เข้าใจ ก็ต้องลองทำดู เข้ามาสนุกกับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันนะครับ
ทำไมแก่นไม่พันผ้าพันคอล่ะ เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก
ไม่สนหรอก นี่แน่
โอ๊ย
นี่แน่เจ้าปากใหญ่
<laughs> ไม่ได้เล่นหิมะสนุกอย่างนี้มานานแล้ว
จริงด้วย แต่เราพอกันก่อนไหม นี่ก็เล่นมานานจนเหนื่อยเต็มทีละ
ว้า แก้วเหนื่อยก็ไปพักก่อนสิ เดี๋ยวแก่นเล่นกับคุณมังกรกับคุณเหมียวต่ออีกน้อย
ใช่ใช่เหมียว เขาก็อยากเล่นต่อ ยังไม่ได้แก้แค้นเจ้าปากกว้างนี่เลย
ฉันก็อยากอัดเจ้าเหมียวปากมากนี่เหมือนกัน
งั้นแก้วเข้าบ้านไปเตรียมอาหารก่อนแล้วนะ
จ้า
จ้า
<laughs> สนุกจริงๆเลย อาจุย
เธอน่าจะหาผ้ามาพันที่คอไว้อย่างที่ฉันแนะนำนะ รีบไปอาบน้ำอุ่นแล้วมาทานข้าวเถอะ ไม่สบายจนได้ แก่นไข้สูงไม่เบาเลยนะ
ก็ฉันแข็งแรงออกจะตาย ไม่นึกว่าจะเป็นหวัดง่ายๆอย่างนี้อาชิว
เดี๋ยวฉันจะไปเอายามาให้นะ คุณมังกรกับคุณเหมียว เห็นยาลดไข้แบบเม็ดบ้างไหมคะ
เออ คือฉันกินหมดไปแล้วตอนที่เป็นไข้ครั้งสุดท้าย
อ้าว แล้วไม่ยอมบอกกันด้วย แล้วทีนี้จะทำยังไงดีล่ะ อืม แต่นี่ ยังโชคดีที่เรามียาลดไข้แบบน้ำเหลืออยู่นิดหน่อย
แล้วแก้วรู้หรือว่าจะต้องให้แก่นทานยาน้ำนี่สักเท่าไหร่กัน ในเมื่อเราไม่มีช้อนยา
อืม นั่นน่ะสิ อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว เก้า และสิบ เอาล่ะ เท่านี้ก็พร้อมแล้ว แก่น อ้าปากออกสิ
ฉันไม่ชอบกินยา
เอาล่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อย ถ้าพรุ่งนี้เช้ายังไม่ดีขึ้น เราก็คงต้องพาแก่นไปหาหมอ ไปกันดีกว่าพวกเรา ให้แก่นได้นอนพัก
สวัสดีทุกคน
หน้าตาสดใสเชียวนะแกน หายแล้วเหรอ
อืม ดีขึ้นแล้วล่ะ ได้ยาแก้ไข้จากแก้วนั่นล่ะ ช่วยได้มากจริงๆ
แต่ว่า เหมียว แก้วรู้ได้ไงว่าต้องใช้หลอดดูดราวสิบหยดถึงจะพอดีอ่ะ
ไม่บอก <laughs> เอ้า บอกก็ได้ แต่เรื่องแบบนี้ ถ้าอยากจะรู้
ต้องลองทำดู
ก็ต้องลองทำดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับน้องๆจากโรงเรียน
วัดพาชัย
วันนี้พวกเราจะมาสนุกสนานกับการทดลองวิทยาศาสตร์กันในรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เย้ โอ้โหพี่แก่นของเรานี่เล่นหิมะจนเป็นหวัดเลยแหละครับแต่ยังโชคดีนะฮะที่มียาน้ำอยู่ในบ้านน้องๆใครเคยทานยาน้ำบ้างเอ่ยน้องๆตอบพี่บอลหน่อยว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากทานยาน้ำเอ๊ะเราต้องทานยังไงดีครับน้องๆใช้ช้อนเหรอครับน้อง
ใช้ช้อนค่ะ แล้วก็กินน้ำ
แล้วก็กินน้ำด้วยแล้วถ้าสมมติว่าคุณหมอให้เราทานยาน้ำใช่ไหมฮะแต่ว่าเราไม่มีช้อนในการตวงยาน้ำสิครับเราจะใช้อะไรดีฮะ
กระดก
กระดกยังไงอะน้องพลอย
ดื่ ม
งั้นเดี๋ยววันนี้เราลองมาทำวิธีของพี่แก้วกันบ้างดีกว่าไหมครับน้องๆถ้าอยากรู้ต้อง
ลอ
ลองทำดู
งทำดู
แล้วถ้าคุณหมอเนี่ยให้เราทานยาน้ำแต่บังเอิญว่าเราไม่มีช้อนเนี่ยแล้วเราจะวัดปริมาณยายังไงดีครับน้องๆเอาฝามาทำอะไรฮะ
ฝา ก็เอาฝาเปิดออกมาแล้วก็เอามาเทใส่แล้วก็กิน
ครับ อ๋อแล้ววันนี้พี่เปิ้ลก็มีอุปกรณ์มาให้น้องๆทดลองด้วยล่ะครับนี่อย่างแรกนี่คืออะไรครับ
ยา
อ่า <laughs> เป็นน้ำแดงยังไม่ใช่ยาครับแต่เราจะสมมติว่าน้ำแดงในแก้วนี้เป็นยาน้ำเองนะครับแล้วตอนนี้พี่บอลก็มีนี่ครับอ่า
ยา หล อด
ทีนี้น้องๆลองสังเกตสิครับว่าหลอดที่น้องๆถืออยู่เนี่ยมีลักษณะยังไงบ้างครับอ๋อ
ลักษณะยาวๆเป็นวงกลมตรงตรงที่ดู
ตอนวงกลมตรงที่ดูใช่ไหมครับสังเกตดูสิ
ใช้สายตามองเห็นสีขาวในหลอดอะค่ะ
เห็นสีขาวในหลอดเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาลองวิธีของพี่แก้วกันบ้างดีกว่าครับแน่พี่บอลจะลองทำให้น้องๆดูก่อนแล้วน้องสังเกตนะครับว่าพี่บอลทำได้ยังไงเอ่ย
น้องๆสังเกตดูสิคะว่าน้ำค้างอยู่ในหลอดได้ยังไง
ตอบพี่บอลหน่อยสิครับว่าทำได้ยังไงครับน้องพลอย
เอานิ้วอุดเข้าไปแล้วมันก็จะ
โอ้
อุด
เต็มค่ะ
เฮ้ยแก้วแบบเนี้ย
ตรงไหนครับ
อุดตรงรูที่มันกลมๆอะค่ะ
ตรงไหนครับด้านไหนเอ่ย
โอ้โหดูนะ
ด้านนี้ค่ะ
ทำได้ไงครับน้องมาร์คยังไงเอ่ย
เอามืออุดในรูแล้วมันก็ขึ้นมา
แล้วถ้าพี่บอลจะปล่อยน้ำออกล่ะครับเราจะทำยังไงดีฮะ
เอานิ้วออกจากรูค่ะ
และถ้าพี่บอลอยากจะให้น้องๆเนี่ยปล่อยน้ำออกมาทีละหยดทีละหยด น้องๆจะทำยังไงดีทำยังไงครับน้องมาร์ค
บีบ
บีบด้วยทีนี้เนี่ยวิธีการที่เราจะเอาน้ำเข้าไปในหลอดคือเราเอาหลอดเข้าไป จุ่มลงไปในน้ำที่เราสมมุติว่าเป็นยาน้ำใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราใช้วิธีอะไรครับเอานิ้วอุดไปที่ปลายหลอดด้านบนใช่ไหมครับเราถึงจะได้นี่ฮะยาน้ำถ้าเราจะให้ยาน้ำไหลออกมาทีหยดเราต้องทำยังไงดีสังเกตดีๆนะครับลองดูวิธีของพี่แก้วดูนะครับ นี่ นี่ เอ๊ะพี่บอลทำได้ยังไงครับ
เฮ้ยเขาทำได้แล้ว
เขาก็ทำได้แล้ว
ทำยังไงครับ น้องปีโป้ทำยังไงครับ
เขาต้องดูดขึ้นมา
เสร็จแล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็ปล่อยตรงนี้แล้วก็หยดลงไป
อู้
อืมปล่อยตรงไหนครับ
ตรงนิ้วโป้ง
ตรงนิ้วโป้งนะครับในการ์ตูนนะครับพี่แก้วได้หยดยาน้ำให้กับพี่แก่นครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าน้องๆเนี่ยจะมีวิธีไหนในการหยดบ้างและมีฝีมือยังไงกันบ้างนะครับอ่าใครอยากลองก่อนครับยกมือขึ้นอ่าน้องมาก่อนนะดูสิว่าฝีมือการหยดของน้องมาจะเป็นยังไงบ้างโอ้โห
หนูด้วย
ได้กี่หยดครับ
น้อยๆ
ได้น้อยๆ
ได้เวลาเพื่อนๆน้องมาร์คลองทำดูแล้วค่ะ ง่ายๆค่ะ แค่ค่อยๆยกนิ้วเปิดปิดที่ปลายหลอดสลับกัน ถ้าน้องๆทางบ้านอยากรู้ว่าทำได้ยังไง ต้องลองทำดูค่ะ
ทีนี้เนี่ยพี่บอลมีหลอดที่มีขนาดใหญ่กว่าทีนี้น้องๆลองดูสิครับว่าหลอดที่มีขนาดใหญ่จะมีความเหมือนหรือแตกต่างจากหลอดขนาดเล็กยังไงบ้างครับอืม
หลอดใหญ่ทำให้มันเยอะขึ้น
และทีนี้น้องๆลองเอาหลอดใหญ่นะครับมาดูดน้ำไปแล้วลองหยดดูสิครับว่ามีลักษณะแตกต่างกับหลอดเล็กยังไงบ้างเวลาที่เราหยดน้ำลงไปครับแตกต่างยังไงบ้างครับ
ปวดท้อง
หลอดใหญ่มันจะหยดเร็วอะค่ะ
และเนื่องจากหลอดใหญ่มีพื้นที่มากกว่าหลอดเล็ก จึงทำให้น้ำหยดออกมาได้มากกว่าไงล่ะคะ
เคล็ดลับง่ายๆของการทดลองนี้ก็คือเมื่อเรายกนิ้วที่อุดปลายหลอดไว้ให้เปิดออกอากาศจากด้านนอกจะแทรกเข้าไปในหลอดและดันน้ำให้ไหลออกมาน้องๆสามารถใช้วัสดุอื่นที่มีลักษณะใกล้เคียงหลอดดูดน้ำอย่างเส้นมักกะโรนีขนาดใหญ่แบบนี้ก็ได้นะครับลองทำดูครับว่าผลลัพธ์จะเหมือนการทดลองในวันนี้ของเราหรือเปล่าเทคนิคการหยดน้ำแบบนี้นิยมใช้กันมากในวงการวิทยาศาสตร์และการแพทย์เราเรียกอุปกรณ์นี้ว่าปีเปตปีเปตถือเป็นอุปกรณ์สำคัญในการทดลองวิทยาศาสตร์ที่ใช้กันทั่วโลกเลยปีเปตสามารถนับจำนวนหยดของเหลวได้อย่างแม่นยำเลยล่ะครับที่บ้านของน้องๆก็มีสิ่งของที่มีลักษณะเหมือนปีเปตในห้องทดลองวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับเช่น หลอดหยดของน้ำหมึก หลอดหยดของครีมบำรุงผิวของคุณแม่ หลอดหยดสีผสมอาหารหรือที่ปั๊มน้ำพลาสติกแบบนี้ครับแล้วถ้าอยากรู้ว่าของเหลวที่หยดออกมาจะมีลักษณะอย่างไรก็ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ทดลองดูนะครับและนี่ก็คือความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราครับเราจะกลับมาทดลองสนุกๆกันในบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยหลังนี้กันใหม่ในครั้งต่อไปน้องๆถ้าอยากรู้ต้องลองทำดูวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบา
ลองทำดู สวัสดีค่ะ บาย
ย